วิธีเปิดตู้เซฟนะคะ รุ่นนี้ค่ะ โอ้โห
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ ES แปดห้าศูนย์นะคะ นี่พี่แมวบอกแล้ว นี่ผู้เชี่ยวชาญตู้เซฟโอ้แม่
เอาง่าย
ทรงผมใหม่เหรอ
เอาใส่ใส่ถ่านไปเลยเหรอ
อ่าอ่าดูดู
ใส่แบตไปเลยเหรอ
เห็นไหมเปิดได้ปกติค่ะใส่รหัสก็ใส่ได้นะคะ
ใส่รหัสอะไรนะคะคุณนะ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้านะคะ
หนึ่งห้าเก้า
อ่าลองกดดู
แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะคะ รหัส
กดสี่เหลี่ยมด้วยเหรอ
อืมห้าเก้าสี่เหลี่ยม อ่ะเปิดค่ะ
อ่า มันทำไมเปิดได้
อ่าลอง reset รหัสดูอ่า
ลองล็อก
reset รหัสใหม่อ่ะ
เซตอ่า reset รหัส
อ่ะกดรหัส
กด
reset ค่ะ อ่าตั้งรหัส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คลิปดิฉัน
เอาสองห้าหนึ่งสองจำได้ง่ายนะ
อ่าตั้งรหัส
สี่เหลี่ยมนะ
เอออ่า
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ปิดค่ะแม่ อีกครั้งหนึ่ง
สองห้าหนึ่งสองสี่เหลี่ยม
อ่า เปิด
เออ
อ่า ปิดสิ
เอา reset ใหม่
อ่า ล็อกแล้วนะ อ่ะจบ
ลอง สองห้าหนึ่งสองสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
เปิดได้นะคะอ่ะ
เปิดได้ปกติค่ะโอเค
หญิงถ่ายแล้วนะ
หนูถ่ายให้แล้วนะคะแม่
เออ แล้ว
โอเค ไปส่งให้ลูกค้าได้ค่ะ
ส่งให้ลูกค้าใหม่เดี๋ยวนะ reset ก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เราต้องเปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานใช่ไหมเมื่อกี้
ของเขาฐานเขา
หนึ่งห้า
เอาฐานเข้ามาเลยเหรอ
ฐานเขาอย่างดีเลย
เก้า
โอเค
แล้วทำไงต่อนะ
ปิด
อ่าปิดแล้ว
สี่เหลี่ยมหรือยัง
ดีเลย
เอาสี่เหลี่ยมแล้วหนึ่งห้าเก้ารหัสกลางนะ
โอเคจ้าเปิดได้นะคะ
อ่าเปิดได้ไม่มีปัญหานะคะ
ปกติจ้า
ปกติค่ะ
รุ่นนี้เปิดง่ายแค่กดปุ่ม reset ครั้งเดียวก็จบค่ะ แล้วก็ตั้งรหัสสามถึงแปดหลักก็ตามด้วยกระหม่าสี่เหลี่ยมเท่านั้นเองนะคะ โอเค
โอเคนั่นให้กันด้วย
มืออาชีพโอ้โหแม่ แม่
มองบนมอง